กูลง YouTube เลย
กูก็ลง YouTube นะ
แม่นสุดท้าย
สวัสดีครับน้องๆปองปายซิโคนเพื่อเตือเฮ้ย
วันนี้ก็เจอกับผมอีกนะครับ ไม่ไล่ ทำไมนี่
เอ้า ปืนคือบ่จำกัดวะ
เฮ้ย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 
มันอยู่ทางใด
ใจเย็นเลย
หัวแตก
จับเอ้ย น้องเลือดแตกแล้วน้องนัดเอ้ย
เดี๋ยวเป็นนึงครับ
โอ้ตาดาฟักเกอร์
บอ
อ๋อจาก น้องเคยกับกับลุงนะครับผมเอาละบัดนี้ <laughs> น้องเคยกับลุงนะครับผมเอาละครับ ตอนนี้ก็ไล่เวลาปาร์ตี้กันแล้ว ระวังหัวแตกเด้อระวังหัวแตกเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรไอ้บอกเลย
เคยใส่เคยใส่บี
อยู่แจบ้านแจบ้านครับ
โอเค
โอ้ปืนลั่น หัวแตก
ไอ้นี่
เจ็บ
ไม่ใช่อันนี้ ลงมาสิ
มึงตายเลย
เจ็บ เจ็บเลย เจ็บเลยเจ็บเลย
โอเคโอเคเพื่อน ฮะ
เฮ้ย เออ
ไม่หน่อยนี่จัดการได้
เอ้ากูได้เขากูได้บังหน้าตาได้ยังวะ โอ้หัวแตกตาดาฟักเกอร์ไอ้ยะ
แม่เอ้ย
เฮ้ย เขาเลยเปรียบ
บ่ได้เกี่ยวแล้วมีไอ้บอลแล้ว
พาจริงเลย
ใจเย็นให้ใจเย็น
มา
อ่อนโอ้ปืนแฮงซัมเมอร์
เขาอยู่ใส่
อยู่แจบ้าน
เจ็บบ้านทางใดก็
ข้างหน้ามึงบ้านเยอะๆนะ
ไปโอ้โห มึงจะ
ทางซ้ายไปเป็นทางขวามาห้ามึง
ทางขวาทางซ้าย
โอ้ กูมีเกาะเนาะกูเสียเปรียบแล้วตอนนี้
มีหมด
ไอ้มิกบูเลย
โอ้ยมีหมูมาแล้วเฮ้ย ใจฮ้อนไหมลุง หัวแตกไรใจฮ้อนน่ะ
ดูแต่มันมึงสองควง
โอ้โหคุม
เก็บมันรถบางนั้นนะ
เล่นข้างล่างเลย
โอ้บ่มีเกาะ
เป็นหัวบอบี
บ่บ่บ่ฮู้บ่มีหมวก
เอาดีๆกดไลค์กดไลค์ทุกคน
คนดังเดียวกันอยู่นี่เพิ่นวะ โอ้คอมเมนต์หนึ่ง
เอาดีๆไปเก็บ เดี๋ยวบอกว่าสิบสามแล้ว
มีเกาะจะมีไอ้บ่หาเงิน
นัดมีปืนสั้นไหมพี่
บ่มีเด้
เออบ่มี เขาอ่อนอยู่ติ
คันคอเว้ยโอ้ กูสิแทงหยังเข้าไปวะ ขอโทษด้วยครับที่เสียมารยาท เฮ็ดมาให้บ่ให้มัน
ใช่วะกูเป็นใช่ใช่ ไอ้บอกก็จำกัดวะ
บ่
โอ้เล่นนะบ่
กูคิดว่าเอ๊ะจะจำกัดแล้วบ่ได้เฮ็ดเฉย
ตายแล้ว สั่งห้องหาแบบนี้ น่ะ มันเห็นหัวกูเนาะ
ทำเลยโอ้เขาสู้กัน
คนนั้นหนึ่ง
เล่นยังวะไอ้มิกโอ้
หลอดแล้วกัน มาไฟจะเลียวกว่ากันเนาะ
โอเค ทีนี้ไปต้องบู๊ไหมเขามีซองโตนะ
ย่างแดงอย่างเดียวเฮ็ดได้บ่นัดนะช่วยช่วยอะ
เห็นแล้วบางนั่นนะ
เห็นแล้ว โอ้ของตกแท้ แม่งกูบ่นำมาเลย มาในแม่บุญปะกันนี่
เจ็บ
มันบ่สอน ใช่บ่บอกบุญ ไม่เห็นมันเลย
เฮ้ย
โอ้ยมิกนี่
ถือสไน
สไน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ ได้มิเกลเห็นละ
อยู่เขายิ่งคือ แท้มันอยู่ตลอด
เล่นปืนอย่างมึงวะไม่ให้กูบู๊คนเดียวหาตับมึงนี่
เฮ้ย เออคือกับเมื่อกี้เนี่ยนะ
เดียวก็ต้องบู๊ต่อมึงยันแบนอยู่บ่
เออมาบูกับบูมา
ไปเขาชนะเดี๋ยวนี้
เห็นละมึงนั่นนะเห็นละมึงนั่นนะ เออเอาดิ เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดกู
เราต้องเล่นระเบิดไหม มิกมา โอ้ยกูเกือบตายหาตับ
โอ้หาเดือดนะ เรา
อ๋อที่เป็นระเบิดเลยเหรอ บอกมาบอก เขารีบดิสโก้เราคือตั้งไงดอกมาตาย
โอ้กูลืมเปิดอันนี้ห่างเอ้ย โอ้ยังหัวมิกเมื่อกี้ก็เขาบ่เห็นแล้วเมื่อกี้นะ
มีแต่ของไว้หลังเนาะ
ว่าจังใดข้างๆ
บอก
เสร็จ
ไอ้สัส
วุ้นในอินตลอดระเบิดตายแล้ว
เล่นแม่นเบิดเอาที่ไหม
ทีมมันบ่
ว่อนว่ะ
โอเคฮะ
เขาแรงเขาไปเคยได้ทิ้งระเบิดมาผมก็เฉียว
เออ
เดี๋ยว ไปกินระเบิดซะ
บอกเลย <coughs> กูละฟังคำกลางก่อน
คือบ่ซื้อนะซื้อระเบิด
เจ็บ
เฮ็ดไปแต่เจ็บนะ
เจ็บแล้ว
ซื้อซื้อหมวกให้ข้อยได้ไหมกู
ระวังกูแตกนะ ไปยื้อพวกมานะ
งานหยังก็ กูจะฆ่าแป๊ดให้เบิ่งนี่
เฮ้ยแม่งพอได้ปะเอ๊บเอ๊บ
โอ้ย
โอ้ย
ข้างล่าง ข้างล่าง
เอาเลยเอาเลยดิ เห็นยังกูวะ
งานนี้ต้องมีฮาทุกคน
มันมาแล้วทุกคน
เอ๊ะ
โอ้โหบาดเสียวไอ้ตัวนี้
มาเอาแท้ละ
แบบมันออกมันมันฟาดฟาดซาโคตรเนาะปืนของกูน่ะ
ออกมือได้ เฮ็ดจังสิเดียวได้บ่นี่บ่ออกมือได้บ่นี่
เฮ้ยพี่มึงปืนยาวว่ะมึงซื้อกูด้วย
เออ
ลูกซองเฮ็ดข้างหลังเต็ม
นั่นนะซื้อซื้อหมวกให้ได้
มา
บกแม่งเลย
ปืนยาว ปืนยาว
ปืนยาวยัง
เออ
ปืนยาวเออปืนนั่นเอ
ไอ้บัวเด้
เค
บ่มีเงินกูเหลือศูนย์แล้ว
ไอ้บัวหนึ่ง
โอ้โห
เฮ็ดเลยบุกเลย
รู้เลยวะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังระวัง
เอาเขาได้ระเบิดว่ะ
โอ้ย เรียกลิ้นระเบิดนะ ตั้งระเบิดอย่างนี้ ก็เลย
เขาพี่โชคยิง
ไฟที่ระเบิด
ยิงแบบนั้นเลยของหัว
พระดาลินระเบิดฮะพระดาลินระเบิดเมื่อกี้
ไฟมันบ่มีเงินซื้อทำหา
กูซ่องยันเจ้าเมื่อกี้นี่
แม่
หาวันนี้ได้ยังฮู้
พระดาลินระเบิดมา
จากเบอร์
ดึกบ่ถือไฟดึกหั่นน่ะ
โอ้ จังมาสิลินระเบิดอันเด้
เฮ้ยเล่นระเบิดแล้วเจ้าจะตายอ่ะ
แล้วก็มีจำกัดอะไรระเบิด
สองลูกนี่เด้อ
สองลูกเลยโอ้
โอเคบ่ได้สองเป็นส่วน หกเจ็ดแปดเก้า
จับครูแม่อันนี้ปืน
บุกเลย
เออมีเรื่องระเบิดลูกหนึง
ดึกเทียมรถนะ บ่ต้องเล่นนั่นระเบิดนะ
มาบุญจอเขามาฮอตแตก
เออมาลองเบิ่ง
โอ้ยซองไอ้วอแม่งมาโหดโหดที่ไอ้วอห้า โหดที่ก็ไอ้วอซะ
เม็ดนึง เม็ดแม่มิ
หัวเม็ดหนึ่ง
เกมซ้ำกูดู
บ่
มากไปแล้วครับ
ขาดตัวหนึงไอ้นี่
โอ้โห
ทุกคน
มึงขาดเท่าไหร่
สิบดาเมจ